CPR โอ้ยไป แดงตำรวจพระแดง ไม่นักข่าวเป็นนักข่าว
อ๋อนักข่าว
แล้วไอ้รถยนต์ไปไหนพี่
รถอีกไปเด็ก
รถ ใช่ครับ ถอดเกียร์ปืนก่อน
เรียบร้อยแล้ว แค่นี้มีแค่นี้
เรื่องมันเป็นยังไงพี่ตอนนั้น
ผมวิ่งมาปกติครับ
วิ่งมาเลนไหนพี่
วิ่งเลนซ้ายเนี่ยครับแต่ไม่ได้วิ่งบนไหลทางนะ
แล้ว ครับ
ผมวิ่งมาปกติแล้วมีอะไรมากระแทกข้างหลังผมอ่ะ แล้วผมก็ตีเข้าซ้ายไปจอดรถตรงใต้สะพานไอ้รถไฟฟ้าครับแล้วผมก็วิ่งลงมาดูเห็นพี่เขานอนอยู่ตรงเนี้ยครับแล้วผมก็ยืนโบกรถแล้วมีพี่ผู้ชายขับเทรลเลอร์สองคนมาช่วยโบกอีกทีแล้วงี้ก็ตามมา
ก็คือก็พี่ขับของพี่มาปกติความเร็วประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นพี่
ปกติครับ ประมาณ60ครับ
60
ครับผม
แล้วก็อยู่ดีก็มีตึ้งเลย
ใช่ครับมันกระแทกตอนแรกผมนึกว่ายางระเบิดไงแต่พอนี้ไม่ใช่ครับผมเลยชิดซ้ายลงแอบรถ แล้วผมก็วิ่ง
พอลงมาตอนนั้นเห็นอะไรบ้าง
เห็นพี่เขานอนอยู่กับรถครับ
แล้วเขามีปฏิกิริยาลุกขึ้นไหมหรือว่าหมดสติไปเลย
นอนไม่น่าจะหมดสติครับ แล้วก็ของร่วงโทรศัพท์กับปืน ผมก็เก็บมาไว้ให้เขา
อ๋อ